พบกันช่วงเย็นนะครับ ก่อนที่เราจะมาดู เรื่อง Node-RED กันต่อนะครับ ตอนนี้เป็น ตอนที่ ห้า นะครับ เสนอเรื่อง การทดลองส่งข้อมูลไปยัง cloud ของ thingspeak นะครับ ตรงนี้นะครับ thingspeak นะครับ ก็คือนะครับเราล็อกอินเข้ามาที่ ที่หน้า home ของเรานะครับ มันจะมีการสร้าง Channel นะครับ อันนี้ผมเคยสร้างไว้ของเก่า นะครับ ผมก็มาแก้ตรง Channel Test ของผมใหม่ นะครับ การสร้าง Channel เนี่ยนะฮะ มันก็เหมือนกับว่าให้เราสร้างตัว field field ข้อมูลนะครับ มันจะมี Client ไอ ดี ให้เรา หนึ่ง ตัวนะครับ เสร็จแล้วใส่ชื่อเข้าไปนะครับ field หนึ่ง field สองเนี่ยที่ผมไม่ได้ใช้ตอนนี้เพราะว่าตอนแรกผม test ส่งมาสอง field นี้อันนี้ผมปิดไว้นะครับ ผมจะใช้ field สาม field สี่ field ห้าเนี่ย นะครับ ชื่อ field นะครับที่จะมาโชว์ก็คือ พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม หนึ่งศูนย์ นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะฮะ เราก็เลือก Save Channel ไปนะครับ โอเคนะครับ ตรง private view นี่เราก็ยังไม่ได้ออก private นะครับโอเค นะครับ ตรงนี้ channel เนี่ย เราจะต้องตั้งค่า device ไอ ดี นะครับ ผมเลือกเป็น mqtt นะครับ add device ไอ ดี เข้ามานะครับ add device ไอ ดี แล้วเนี่ย ระบบมันจะ gen client ไอ ดี ให้เรานะครับ พอร์ตที่ใช้ก็เป็น หนึ่งแปดแปดสาม นะครับ ตามปกตินะครับ มันจะมีโค้ดนะครับ โค้ดที่ใช้ทดสอบตอนแรกเนี่ยนะครับ มันจะเป็นโค้ด ของทาง Arduino เนี่ยก็คือโค้ดใช้กับ อี เอส พี แปดสองหก นะครับ ผมก็จะใช้ ฟังก์ชัน connect mqtt นะครับ มันจะ connect ไปที่ นะครับ ตัวนี้นะครับ connect ไปที่ นี่นะครับ mqtt สาม thingspeak นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะฮะ เราก็มา อันนี้เราจะใช้ Node-RED ในการส่งนะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ผมจะแสดงให้ดูทีหลังตัวที่เป็นนะครับตัวนี้ อ่าโอเคแต่นี้ผมก็เปิด Node-RED ขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ flow นี้นะครับ thingspeak นะครับ ตรงนี้นะฮะ flow อื่นนี่เราปิดการทำงานไว้ก่อนนะครับ เรามาที่ flow นี้นะฮะอืม คราวนี้ตอนนี้นะผมใช้ผมไม่ได้ใช้เฟิร์มแวร์ตัวนี้แล้วนะครับ เพราะเมื่อกี้ทดสอบส่งไปครั้งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะลองให้ดู แต่นี้ผมก็ใช้ตัวเฟิร์มแวร์ที่เป็น WebSocket Client เนี่ย ก็คือเหมือนกับตอนที่ สาม เนี่ย ส่งเข้ามาที่ path slash ws slash pm นะครับ แล้วก็ debug ข้อมูลดูนะครับ อันนี้ข้อมูลที่ส่งไปที่ thingspeak เนี่ย นะครับ จริงๆมันเป็น JSON นะครับ แต่เป็น JSON อ่า string แล้วเดี๋ยวระบบมันจะจัดการ แต่ระบบเนี่ยเราเขาบังคับให้ส่งลักษณะของแบบนี้นะครับ จะทำให้ดูนะครับ ส่งเป็นลักษณะของนะครับ เป็นชื่อ field นะครับ เป็นแบบลักษณะนี้นะฮะ นะครับข้อมูลก็จะเป็น field นะครับ field หนึ่งเท่ากับนะครับค่านะครับ value นะครับแล้วก็นะครับต่อด้วย field สอง ไปเรื่อยๆนะครับ ตามชื่อ field ที่เราตั้งไว้มีค่าเท่ากับค่าต่อไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับเป็น string ชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับที่เห็นในตัวโค้ดถ้าเป็นของใช้โค้ดส่งตรงๆนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของส่งไปที่ Channel ไอ ดี นะครับ Channel ไอ ดี นี้ก็จะมี topic ของมันเดี๋ยวลองเราไปดูนะครับ ค่าที่เราต้องใช้มี user ไอ ดี นะครับ Channel ไอ ดี นะครับ username password นะครับ ซึ่ง username กับ Channel ไอ ดี เนี่ยเหมือนกันระบบ gen ให้นะครับ ก็คือจากตัวจากตัวนี้นะครับ ระบบ gen ให้ก็คือนะครับจากตัวตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะดูในในนี้นะฮะ โอเคคราวนี้ผมก็รับจากตัว WebSocket ที่ส่งมาภายในใช่ไหมครับ ส่งเข้ามาในนี้นะฮะ เสร็จแล้วมันก็จะเป็น JSON string นะครับ เราแปลงเตรียมข้อมูลก่อนนะครับ ตอนแรกผมก็ลองทำดูแล้วส่ง สาม ค่าเนี่ยปรากฏว่ามันมันไม่โชว์ที่นี่ ผมก็เลยมาแยกส่งทีละค่านะครับ เดี๋ยวดูในช่องนะครับ เพราะฉะนั้นตัวฟังก์ชันแรกเนี่ยจะส่งค่าไปที่ field สามนะครับ field สามแล้วก็เป็นค่า string ที่แปลงมาแล้วคือค่า พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ พี เอ็ม หนึ่ง นะครับ ฟังก์ชันที่สองนะครับก็จะเป็นส่ง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเป็น field สี่นะครับ ฟังก์ชันที่สามส่ง field ห้านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเปิดใช้ field อยู่ทั้งหมด ตั้งแต่ สาม สี่ ห้า ลงไปนะครับ ตรงนี้นะฮะดูที่ Channel Setting นะครับผมเปิด สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้เป็นชื่อชื่อ field นะครับ อันนี้เป็นชื่อ field ที่เป็นตัวแปรนะครับ ที่เราต้องส่งไปนะครับ ตรงนี้ เมื่อเราส่ง สาม ค่านี้เข้าไปนะครับ เราทำการ connect นะครับ เราทำการ debug มาดูก่อนนะครับ แต่ละค่าตรงนี้นะครับ ว่าค่ามันออกมาตรงกันไหม field พวกนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับ ถ้าอยากจะเห็นที่ตรงนี้นะครับ ก็เปิดคอนโซลนะครับ เสร็จแล้วไปดูในนี้นะฮะ มันก็จะมีค่าเห็นไหมครับ field สาม ตอนนี้ผมเปิดที่ field สามออกมานะครับ ก็คือค่า พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ในนี้มันจะบอกว่า connect ไปที่ไหนนะครับ เนี่ย connect ด้วยตัวนี้นะครับ username at sign นะครับ RJK นี่ครับ mqtt port มาตรฐานของเขา หนึ่งแปดแปดสาม นะครับ เราไม่ได้ใช้ port secure แปดแปดแปดสาม นะครับ มันจะมีอยู่ สอง ตัวให้ใช้ในเอกสารในนี้จะมีบอกนะครับ โอเค อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผม ก็จะนำทั้ง สาม ค่านี้มาส่งนะครับ โดยที่ว่าการ connect ตัวนี้นี่นะครับ เห็นไหมครับ topic เราจะใช้เป็นเราใช้ public ใช่ไหมครับ เราจะใช้ channel นะครับ ขึ้นต้นด้วย channel เติม s นะครับ แล้วเป็น channel ไอ ดี channel ไอ ดี ตัวนี้เนี่ยก็มาจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่นะครับที่เราสมัครไว้แล้วเรา register ในระบบนี้นะครับ channel ไอ ดี ตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วเป็น Publish ถ้า Subscribe ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า Publish เป็น Subscribe นะครับ ตั้ง คิว โอ เอส Quality of Service ไว้หนึ่งนะครับ Retain to นะครับว่าบันทึกข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาตั้งตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ตรง Security ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ Server เป็น mqtt สาม dot thingspeak dot com port หนึ่งแปดแปดสาม มาตรฐานนะครับ Connect Auto นะครับ Client ไอ ดี เหมือน User ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ Client ไอ ดี ตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัวตัวนี้นะครับ เราดูที่ device ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ Client ไอ ดี ตัวนี้นี่นะครับ โอเค จะเหมือน username นะครับ เหมือน username ที่เราใช้ในการ connect นะครับ username ก็คือตัวเดียวกันนะครับ ส่วน password นะครับ ระบบก็จะ gen ให้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะ gen ให้ตอนที่เราสร้าง device ตรงนี้ขึ้นมาใหม่แล้วเราก็เซฟไว้นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเมื่อเราทำการ เดี๋ยวผมจะปิด ผมจะปลดสายนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อเห็นภาพนะครับ deploy นะครับ เมื่อถ้าเราตั้งค่าตัว Cloud mqtt ที่ connect ไปเนี่ยเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้น connected เห็นไหมครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการส่งข้อมูลอะไรไป เพราะเรายังไม่ได้เชื่อม wiring สายเข้ามานะครับ ตรงนี้ผมก็จะ wiring กลับเข้าไป เพื่อให้นำข้อมูลจากทั้ง สาม ฟังก์ชันนี้นะครับ ในแต่ละ field นะครับ ตรงนี้ก็คือส่งไปที่ field สามนะครับ ตัวนี้คือส่งไปที่ field สี่ ตรงนี้ส่งไปที่ field ห้า นี่นะครับ เป็น string นะครับ เป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือมันก็จะนำข้อมูลมา insert นะครับ ลงในตัวนี้นะครับ Database ของทางฝั่งนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับอ่ามันจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ มันจะเป็นลักษณะของการทำแบบพูดง่ายๆว่าเป็น เอ พี ไอ นะครับ RESTful เอ พี ไอ ก็ได้นะครับ ส่งผ่าน เอช ที ที พี แต่ตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ ตรงนี้นะฮะ เอ พี ไอ key นี้นะครับ เราจะได้นะครับ Channel Setting นะครับ ตรงนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อครับ พอเราส่งตรงนี้ขึ้นไปแล้วเนี่ย คราวนี้กลับมาดูที่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยนะครับ เมื่อส่งข้อมูลมาแล้วเนี่ย ให้เราสร้างนะครับ เราต้องสร้างตัวฉาดเอาไว้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็นลักษณะนี้เออก็คือสมมติว่าตอนนี้คือผมสร้างโดยที่ผม add widget ขึ้นมาอ่าโทษทีครับผมก็คือพูดง่ายว่ามันจะมีตัวฉาดให้เราเลยนะครับ ถ้าเราสร้าง field ขึ้นมานะครับตัวอย่างเช่นถ้าผมปิด field ปิด field field ห้าออกไปนะครับ ตัวนี้ปิด field ห้าไม่แสดงอ่าปิดตรงนี้ออกไปพบ save นะครับ เสร็จแล้วกลับไปดูใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับกลับไปดูใหม่นะครับ ครับตรงนี้ก็จะหายไปเห็นไหมครับ มันไม่แสดง field ตัวตัวที่สามนะครับ ตัว widget เหมือนกันถ้าเราปิดออกนะครับ อันนี้ผมยกเลิกไปก่อนโอเค ตัวตัว add widget เนี่ยสมมติว่าผมจะสร้าง นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดตัว field สามให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมจะเปิด field field ห้านะครับ ให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมก่อน field ห้าตั้งชื่อเป็น พี เอ็ม หนึ่ง สิบจุดศูนย์ นะครับโอเค save change ก่อนนะครับโอเคนะฮะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเห็นนะครับตัวนี้มาตัวห้านี่มานะครับแต่ข้อมูลเนี่ยมันจะไม่อัปเดต ลักษณะ real time มากนะครับผมก็ตั้ง ตรงนี้มันจะมีค่า range minimum ข้อมูลใส่ได้นะครับศูนย์ถึง สองพัน นะครับค่า นะครับตรงนี้ก็ศูนย์ถึง สองพันห้าร้อย แล้วกันก็คือตัวแกน x แกน y นะครับตรงนี้ค่า Data ที่เข้ามาสูงสุดนะครับโอเค นะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้รู้สึกตั้งไว้แล้วนะครับตรงนี้ตั้งค่าตรงนี้ลองเซตดูนะครับโอเค นะครับตรงนี้มันจะไม่อัปเดตมากมันเหมาะสำหรับการส่งที่ไม่ถี่มากนะครับคืออาจจะทุกๆห้าวิสิบวินะครับซึ่งเขามีข้อจำกัดอยู่ว่า ถ้าสมมติว่าผมไปเพิ่ม add widget ขึ้นมาลองดูครับผมจะ add gate ตัวนี้นะครับ เลือกขึ้นมานะครับ next ไปนะครับเสร็จแล้วตรงนี้ผมจะเอา field สี่ซึ่งเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า มาโชว์นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับตรงนี้คง field สี่ของเราเนี่ยก็คือ ตัวนี้นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่นะครับมาโชว์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ผมก็นะครับ ตั้งค่าไว้ให้มันสูงสุดสัก สองพัน นะครับ โอเคหน่วยเป็นไมโครกรัม นะครับตรง interval เนี่ยนะฮะก็คือเราสามารถลดค่าได้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเราลดค่าเนี่ยมันไม่ยอมให้ลดแล้วก็คือว่าอัปเดต interval แค่ประมาณสิบห้าวิขั้นต่ำนะครับตรงนี้ก็คือช่วงเปลี่ยนสีอะไรก็แล้วแต่นะครับเราเพิ่มได้ว่าช่วงไหนเปลี่ยนสีอะไรตอนนี้ผมยังไม่ทำนะครับพอเราเลือกไปปุ๊บเห็นไหมครับ ตัวเกรดมันขึ้นมาตอนนี้มีค่าอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ ถ้าเราไปดู พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับมันก็ แต่ตรงนี้จะยังไม่เรียวเท่าไหร่นะครับตรงนี้ อันนี้คือสี่ร้อยแปดสิบกว่านะครับลอง refresh ดู นะครับมันจะอยู่ประมาณ นี่นะครับสี่ร้อยหกสิบกว่าแล้วโอเคนะครับมันก็จะได้เป็นลักษณะกราฟแบบนี้แล้วสามารถที่จะ ส่งออกไปหน้าเว็บ นะครับซึ่งเราไปทำ iframe ได้นะครับตรงนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราต้องการจะให้เป็น iframe เราก็ก๊อปโค้ดนี้ไปวางที่หน้าเว็บของเรา มันก็จะไปโชว์ที่หน้าเว็บเราเลย นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงค่าโดยเพิ่มควันนะครับสักครู่นะครับ แล้วนะฮะ ลองเพิ่มควันให้มันนิดหนึ่งเพิ่มเพิ่มมลภาวะให้มัน มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราลองดูนะครับแต่ตรงนี้มันบอกว่ามันจะไม่เรียวเท่าตัว ตัว thingspeak นะครับ มันจะไม่เรียวเท่าตัว Thing ThingsBoard นะครับ มันเป็นลักษณะเก็บข้อมูลลง Database มากกว่า นะครับตรงนี้อาจจะ ลองแก้ไขตัว เราสักสักห้าแล้วกัน ค่าอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงแล้วค่ามันเพิ่มแล้วนะครับตรงนี้ นะฮะก็ยังถือว่ายังไม่ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่แต่ก็พอพอได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองส่งด้วยวิธีโค้ดตรงๆมานะครับตอนนี้ Client ไอ ดี นะเราใช้ซ้ำกันไม่ได้เพราะฉะนั้นโค้ดเนี่ย ถ้าผมอัดโค้ดนี้ใหม่ผมต้องปิด Node-RED ไว้เนี่ยค่ามันขึ้นมาแล้ว นะ สองพัน กว่าแต่ขึ้นมาช้านะครับตรงนี้โอเคผมจะลองปิด ตัว Node-RED ไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าอัดเฟิร์มแวร์ตัวนี้เข้าไป นะครับเพื่อที่จะทดลองเนี่ย นะครับมันใช้ตัว Client ไอ ดี ตัวเดียวกันซึ่งมันต้องมา gen อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งเพิ่มนะครับก็คือตรงนี้นะฮะ device ตัวนี้นะครับตรงนี้ต้องมา add add device new device เนี่ยเพิ่ม นะครับแล้วมันจะได้ค่าตัว ที่เป็น Client ไอ ดี ใหม่นะครับอันนี้คือระบบเขาค่อนข้างจะ secure ก็คือ มีการตรวจสอบว่าอุปกรณ์คุณ connect เข้ามามี อะไรบ้างนะครับจะซ้ำกันไม่ได้นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะปิด Node-RED แล้วเพื่อไปลองตัวอีกโค้ดหนึ่ง นะครับ stop ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อัดเฟิร์มแวร์ให้เสร็จนะครับตรงนี้ก็คือส่ง MQTT ธรรมดานะครับแต่เพียงแต่ว่ารูปแบบในการ Publish เนี่ย Channel ไอ ดี นะครับ Channel ไอ ดี เนี่ยฟังก์ชันของเขาเนี่ย Publish ลงมาเนี่ยนะฮะเขาจะเอามาต่อ string ก็คือตรง ตรงนี้นะครับอันนี้ Subscribe นะครับ Subscribe ก็ทำนองเดียวกันถ้า Publish เนี่ย นะครับก็คือ ลักษณะอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับตรง Topic เขาจะมาเพิ่มลักษณะ Publish นี้นะฮะส่วน Subscribe เนี่ย Topic เขาก็จะเป็น เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นคำว่า Subscribe นะครับซึ่งเราจะดูได้นะครับตรง ฟังก์ชันเขาทำแยกไว้ว่า Subscribe ตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับอ่าโอเค นี่นะฮะเดี๋ยวเราลอง debug ดูครับ นี่นะครับ ตอนนี้มันทำงานแล้วนะครับมันเชื่อมต่อไปนะครับตรงนี้ก็คือเราจะไม่ได้ส่งค่า ตัว พี เอ็ม นะครับ ตัวตัวนี้มันเป็นการส่งค่าสุ่ม นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องไปเพิ่ม field ให้มันนะครับ Channel นะครับ ตรงนี้ก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ เป็น field หนึ่ง field สอง นะครับ Channel ตรงนี้นะครับ เราจะเปิด field หนึ่ง ขึ้นมานะครับ เป็น field หนึ่งเนี่ยส่งค่าอะไรไป เราต้องมาดูที่เฟิร์มแวร์เรานะครับ field หนึ่งผมให้ ผมส่งค่า อาร์ เอส ไอ ไปความแรงสัญญาณ Wi-Fi นะครับ อันที่สองส่งเลขสุ่มไป ผมก็เอานี่เป็น อาร์ เอส เอส ไอ นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็น random โอเคนะครับ สองตัวนะครับ มันจะสอง field นี้นะครับ save นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูนะครับ field สาม สี่ นะครับ สี่ ห้า หนึ่ง สอง เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ field หนึ่งกับ field สองเนี่ยมีค่ามานะครับ ซึ่ง มันก็เกิดจากการส่งค่านะครับหนึ่ง สอง มาเนี่ยครับ ตามนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ เราสัก สิบ นี่นะครับ อ่า นี่นะฮะ ค่ามันก็จะเริ่ม เห็นไหมครับ ค่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นความแรงสัญญาณ Wi-Fi ซึ่งมีค่าติดลบด้วย อ่า มันติดลบอยู่แล้วนะฮะ ลบห้าห้าลบอะไรเงี้ย ค่าตรงนี้นะฮะ มันก็จะส่งมาจากตัวนี้นะครับ แต่เราไม่ได้พิมพ์ค่าส่งเรา subscribe นะครับ ส่งไป field ไหนบ้างนะครับ field เจ็ด now มันจะบอก debug ชื่อ field นะครับ ไอ ดี channel ไอ ดี นี้นะครับ อ่า มีวันเวลานะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นโค้ด มาตรฐานที่เขาแนะนำมานะครับ แล้วเราก็แต่เราใช้วิธีเราวันนี้เราเน้นวิธี Node-RED ของเรานะครับ Node-RED เราซึ่งเราจะทำงานตอนนี้ข้อมูล Node-RED ไม่มีมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราไปเปิด Node-RED ตอนนี้เนี่ย มันก็จะ Client ไอ ดี ไปชนกัน แล้วจะมีปัญหาเดี๋ยวลองดูนะครับ ตรงที่เครื่องหมาย connect นะครับ เดี๋ยวผมลอง refresh ดูทีหนึ่ง ครับ เห็นไหมฮะ connect ปุ๊บมัน disconnect นะครับ ถ้าเกิดว่าเราหยุด เราหยุดเฟิร์มแวร์ตัวนี้นะครับ หยุดตัวนี้ไม่ให้ทำงานเนี่ย ผมจะหยุดมันก่อนนะครับ โดยการ อัดใหม่นะครับ อัดเฟิร์มแวร์ใหม่เข้าไป ก็คือเฟิร์มแวร์ตัวที่เป็นอ่าน พี เอ็ม ของเราเนี่ยเข้าไปทำงานแทนนะครับ โอเค ตัวเฟิร์มแวร์ตัวนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่า มัน ส่งมาที่ WebSocket ของเรา และเราใช้ Node.js เนี่ยเป็นคนส่งต่อนะครับ ก็ยืมมือตัว Node อ่าโทษทีครับ Node-RED เนี่ย เป็นตัวส่งต่อก็คือ Node-RED เป็นตัวทำงานแทนเรา ก็คือไปที่ cloud ตัวนี้นะครับ โอเค เป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือ เหมาะสำหรับที่ส่งข้อมูลไม่ ไม่เยอะมากดู เอ พี ไอ นิดนึงครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งฝั่งอ่านฝั่งเขียนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเอาไปใช้ได้นะครับ เราใช้ method get มี method พวกนี้นะครับใช้ เอ พี ไอ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงเราลองดูนะครับ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ เดี๋ยวลองศึกษาดูก่อนนะครับ ตรงนี้ผมเสร็จหรือยังครับตรงนี้โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้กลับมาที่เฟิร์มแวร์ตัวเก่าของเราแล้วนะครับ ส่งไปที่ path ดับเบิลยู เอส Data นะครับ เพราะฉะนั้น Node-RED เราก็ทำงานปกติ Connect เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาดูที่ field ตั้งแต่ สาม สี่ ห้า เป็นต้นไป พี เอ็ม ใช่ไหมครับ สาม สี่ ห้า นะครับ เราก็มาดูที่ตรงนี้นะฮะ โอเค สาม สี่ ห้า ค่ามานะครับ สาม สี่ มานะครับ สาม สี่ ห้า นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นค่าของ field ที่เท่าไหร่ครับ field field ที่สี่นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ มันก็มา แต่ส่วน สอง ค่านี้หยุดไปแล้ว โอเคนะครับ มันก็เอาไปโชว์ได้นะครับ ตรงนี้ หรือเราจะเปิดหน้าเว็บลอยๆขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะนำไปใช้กับ iframe คือเอาไป insert ลงในโค้ด เอช ที เอ็ม แอล เพื่อจะไปทำหน้าไปโชว์ในหน้าเว็บที่เราต้องการได้ครับ ตรงนี้ก็คือส่วนแก้ไขปรับแต่งนะครับ โอเค มันก็ใช้งานได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าจะสู้ตัว ThingsBoard ไอ โอ นั้นไม่ค่อยได้นะครับ เพราะตัวนั้นมันจะรู้สึกว่าจะไม่จำกัดเรื่องการ refresh real time มากกว่า โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ง่ายๆเบื้องต้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราสามารถส่งได้ทั้งโค้ดนะครับ แล้วก็หรือจะใช้ Node-RED นะครับ แต่โค้ดตัวนี้นะเป็นโค้ด MQTT ตรงๆเลยนะครับ ติดต่อไปนะครับ แต่เพียงแต่ว่าถ้านะครับเราไปใช้ตัว Secure มันจะต้องใช้ตัว Certificate เอส เอส แอล เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็น Secure เนี่ยในนี้มันจะบอกไว้ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ใช้ Secure เนี่ยจะใช้พอร์ตแปดแปดแปดสาม โอเคในนี้ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอเสนอเพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ